สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง เน็ตฟรี VPN กันนะครับ วันนี้เราจะมาแจกแอปเน็ตฟรี ชื่อว่านี่เลยครับ ไอ้ Lambo VPN ทุกคนต้องสมัครโปรตามใต้คลิปผมก่อนนะครับ ไปอ่านรายละเอียดแล้วสมัครโปรกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะกดเริ่มเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นต้องมีเน็ตเก่าก่อนนะครับ นี่ผมใช้ VPN มันเก่าไงแอปมันเก่าไม่ค่อยดีแล้วผมเลยจะเปลี่ยนใหม่ไงครับ รอสักครู่นะครับเรา คุณผู้ชมไปดู ไปกดลิงก์ใต้คลิปผมเข้ามาครับ นี่ผม ก๊อปปี้มาแล้ว ผมก๊อปปี้มาแล้ว อ้าว พลาดขอโทษนะครับ พลาดแล้วกด กดเลย เห็นไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจ อธิบายดีกว่า ทุกคนจะได้เข้าใจเนาะ กดเข้า นี่กดดูคลิปของผม อันนี้คือช่องของผมเอง นี่ผมจะกด นี่เห็นนะ เนี่ยลิงก์แอพเน็ตฟรีกดตรงนี้ แต่ไม่ใช่คลิปเก่านะ คลิปล่าสุดนะคลิปที่ผมลงนี่แหละ กดเข้าไปมันจะเจออย่างนี้ กดคลิกเลย คลิกปุ่มสีน้ำเงินเนี่ย เจอโฆษณาย้อนกลับ รอ แล้วกดนี่เลยฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ หัวข้อดับเพลิงกดเลย ของคุณผู้ชมก็เลือกตามหัวข้อตัวเองเลยนะ แล้วกดคลิก here to continue เดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยดีกว่าเนาะ จะได้ฟังง่ายขึ้น ไม่ฟังง่าย อ่านง่าย ดูไปเพลินๆคลิปผม แล้วก็รอนะ5 วิ นี่นะ5 4 3 2 1 แล้วกดรับลิงก์เลยนะ รับลิงก์แล้วก็จะเจอโฆษณา แล้วกดย้อนกลับ เจอโฆษณาอย่างนี้คือกดย้อนกลับเลยเนาะ นี่แล้วกดดาวน์โหลดได้เลย แต่ผมดาวน์โหลดมาไว้แล้ว แล้วกดเข้าไป เจ้าแอปนั้นมันจะดีอย่างหนึ่ง มันจะบอกหมดเลยว่าเนี่ยเข้ามาต้องอัปเดตไฟล์ก่อน มันดีอย่างนี้ แนะนำให้ไปโหลดมาใช้นะ แล้วเราก็กดอัปเดตไฟล์ไป อุ้ย แต่สงสัยเน็ตผมจะหลุดว่ะ เน็ตของผมหลุดเห็นปะ เห็นชัดเลยเน็ตของผมหลุด เดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อเน็ตใหม่ก่อน เห็นไหมแอปมันไม่ดีแล้ว หรือเป็นที่เครื่องผมไม่รู้กดอัปเดตไฟล์เลย เสร็จปุ๊บรอครับจังหวะนี้ รอ ปุ๊บมันก็จะเด้งออกแล้วกดเข้าไปใหม่ มันจะขึ้นอย่างนี้นะเรากดไปก็ได้ กดคลิกไป เขาต้องการให้คลิกแค่นั้นมันเสร็จแล้ว แล้วก็เลือกเลยมันของ TrueMove มันดีอย่างมีโนโปรด้วย ไม่ต้องสมัครโปรก็ได้นะ TrueMove แล้วกดเลยปั๊บยืนยัน เพราะเป็นไงได้แล้ว ลองเข้า YouTube ดูกัน ดูคลิปไหนดี เดี๋ยวขอเลือก เอาสคริปต์เอาคลิปนี้แล้วกัน เห็นปะดูดิภาพยังชัดอะ เห็นปะ 480p ด้วย กอให้ด้วยกอให้ด้วย เห็นปะสบายสบาย เป็นไงแรงมาก ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วไปโหลดมาใช้กันด้วยนะครับผมครับ